สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มีเมนูอาหารจานเดียวทำง่ายทานง่ายประหยัดเวลามาฝากกันค่ะ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่าข้าวผัดรถไฟค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวสวย สองร้อยห้าสิบ กรัม อันนี้เป็นข้าวสวยแช่เย็นค้างคืนนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ต้นหอมผักชีอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ หอมใหญ่ หกสิบ กรัม มะเขือเทศ หกสิบ กรัม กระเทียมไทย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ และสุดท้ายนะคะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ หอมใหญ่กับมะเขือเทศของเราในวันนี้เราจะหั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ในส่วนของมะเขือเทศนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาหั่นเป็นเต๋าเนี่ย ให้เราผ่าแบ่งครึ่งเป็นสี่ซีกแบบนี้ แล้วก็ หั่นเอาตัวไส้ของมะเขือเทศออกก่อนค่ะ จากนั้นถึงค่อยหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นหอมแล้วก็ผักชีเราจะซอยรวมกันเลยนะคะ ซอยเป็นแว่นบางๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน น้ำมันที่เราสามารถใส่ให้เยอะหน่อยได้นะคะ เวลาที่ข้าวผัดเนี่ยเคลือบไปด้วยน้ำมันเนี่ยจะทำให้ดูน่ารับประทานค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะคะ จากนั้นเราถึงจะใส่เนื้อหมูสับลงไปค่ะ เนื้อหมูสับวันนี้เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนนะคะ จริงๆแล้วข้าวผัดรถไฟเนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนมากแล้วเขาจะใช้เป็นกุนเชียงหมูนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีหมูสับเราก็เลยใส่หมูสับแทนค่ะ เมื่อเราผัดหมูสับจนเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ผัดให้ไข่ไก่พอแตกแล้วก็เริ่มเป็นลิ่มๆนะคะ เมื่อเราผัดจนไข่ไก่เริ่มเป็นลิ่มเกือบจะสุกแบบนี้ เราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดกับไข่เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะผัดให้ข้าวไข่หมูเนี่ยเข้ากันดีค่ะ เมื่อเราผัดจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้หอมใหญ่กับมะเขือเทศพอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องผัดจนถึงขนาดสุกใสนะคะ เมื่อเราผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราผัดจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีนะคะ สุดท้ายเราจะใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีที่เราซอยเอาไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดรถไฟของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่ทำง่ายทานง่ายเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ